รำคาญบ้างหรือเปล่าที่ตื่นตอนเช้าก็ต้องอ่านตอนทานข้าวกลางวันข้อความจากฉันก็ยังมา ค่ำๆจะนอนก็ยังต้องมีฝันดีนะ อย่าแบ่งใคร เธอเองก็วุ่นวายกดอ่านบ้างไหมไม่รู้เลยใจความก็เฉยเฉยห่วงใยเฉยเฉยทั่วไป ไม่ใช่ข้อความจากคนพิเศษที่ใส่ใจ ที่ต้องเก็บไว้ให้ดี ฉันก็แค่นี้แหละไม่เคยคิดอะไร แต่ที่ฉันพยายามส่งไป แค่อยากบอกเธอไว้นะนะนิดหนึ่ง อยากบอกว่าคน ส่งแอบรักคน อ่านหัวใจเลยบงการให้กดมาทุกที เพื่อว่าคน อ่านแล้วรู้สึกดี จะช่วยโทรมาตามเบอร์ที่มี กระซิบให้คนที่ส่งฟังสักที ว่ายินดีอ่าน